อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับฝนฟ้าภาคอีสานจะมีประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ดจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเดตเรดาร์กันต่อเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางความแห้งเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอเพ็ญเมืองพิบูลรักษ์หนองหานบ้านดุงทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี ด่านซ้ายภูเรือภูหลวง จังหวัดเลย บ้านฝางเมืองมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น สว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร โกสุมพิสัยเมืองแก่ดำว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์หนองพอกเมือง ทุ่งเขาหลวงอาจสามารถเสรภูมิ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อีกหนึ่งเรดาร์จะตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครหนองพอกเสรภูมิอาจสามารถสุวรรณภูมิ พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ปาติวกุดชุ่มจังหวัดยโสธรและก็สปปลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอบ้านดุงหนองหาน เมืองทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี และกะสปปลาว คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ